เดี๋ยวนะ นี่มาเรามาเก็บเห็ดกันค่ะเอ้ยเรามาตัดขาเห็ดกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอุ้ย นี่ ไม่ได้เอาที่ขูดมา โอ้ย สวยๆ ไอ้ ไอ้ที่ปัดแบบแบบแบบมีขนไม่ได้มา สวย หน้าชัดนะ <laughs> มัวมัวไม่เอานะ สิบนาที อุ้ย อุ้ย อ้าว สวยไหม อันนี้เก็บกัน เห็ดล่มอันนี้เห็ดล่ม เห็ดล่มได้กี่ดอก ได้ห้าดอก นี่เห็ดเหลือง บ้านเราไม่ค่อยสวยเหมือนที่บ้านเขา อ่ะ เดี๋ยวนะ แยก แยกถุง อืม ใส่ เห็นปะ จะหมดเวลายัง
สองนาทีเอง
อ่ามันสิบนาที ใส่เห็ดล่ม ถุงใส่เห็ด
แยกประเภทของเห็ด เป็นการเห็ดเก็บเห็ดที่ถูกต้อง
เห็ดเหลือง อุ้ยเหลือแต่หมวก
กินได้ วันนี้เป็นมื้อแรกใช่ไหมคะที่ไปเก็บเห็ด
ใช่ค่ะ ปีแรกของเอ่อวันแรกของปีที่ได้เห็ด
ดอกแรกจำได้ไหมอ่ะ
เพราะว่า จำไม่ได้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นมากไม่ได้ถ่าย <laughs> เห็นไหม โอ้ยดีใจ ดอกแรกไม่ได้ถ่าย
ทำไมไม่ถ่ายล่ะ
ตื่นเต้น เขาตื่นเต้น
ตัดเร็วมากมืออาชีพสุดๆ ดูนะครับมืออาชีพตัดเห็ด
พากไปด้วยพากไปด้วย
สุดยอด มาเก็บเห็ดทำไมต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้ด้วยคะคุณ
มาหาผู้ชายในป่าไง
มีด้วยเหรอ
<laughs> เจอเมื่อกี้หลบใหญ่เลย
ลุงยังกลัวคิดดู
<laughs> อันนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันอยู่กลางแดด
นักล่าเห็ดนะคะเนี่ย เก็บเห็ดมากี่ปีแล้วคะ
อุ้ย เป็นสิบปีแล้ว
ถึงว่า รู้ทุกที่
ตั้งแต่มาอยู่สวิต สวยมาก ดีใจ
หนอนยังไม่มาเนาะ
ยังยังยังมีอยู่เป็นบางไอ้นี่ถ้าเกิดมันขึ้นนาน
อ่า
ถ้ามันขึ้นนานแล้วมันจะเห็นไหมเนี่ยต้องตัดทิ้งหมดเลยเนี่ยถ้ามีหนอน เดี๋ยวเราก็ ต้องโยนไปใต้ต้นไม้
สี่นาทีแล้วนะคะ เหมือนทำเวลาเลย
เนี่ยอุ้ยหัวหลุด
เก็บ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 
เบบี้
ของอร่อย
เบบี้
ได้แต่อันเล็กๆเนาะ
มันกำลังขึ้นไงคะ แต่มันเก็บได้แล้วถ้านานกว่านี้โดนฝนเน่าต้องเก็บ มันบางบางบางดอกก็ ทิ้งไปมั่งละเพราะว่า มันเน่าเองค่ะ เนี่ย อันนี้ผึ้งเลือด เห็นไหม
ผึ้งเลือดหนึ่งดอกค่ะ
นี่จะไม่เหมือนกันอันนี้ผึ้งเลือด อันนี้ผึ้งหวาน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเน่าแล้ว เนี่ย เน่าแล้วตัวเนี้ย มันมันชุ่มน้ำไปฝนตกมาก
คาดว่าปีนี้เห็ดจะเยอะไหมคะ
ปีนี้น่าจะเยอะนะ น่าจะเยอะฝนตกดีชุ่มฉ่ำ แต่ก็ไม่แน่ สวิตเอาแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวตกหนักเดี๋ยวก็ไม่ตก เดี๋ยวตกหนักๆเข้าก็จะไม่ตกเลยแล้งเวลาเห็ด ถึงเวลาเห็ดขึ้นแล้วมันจะแล้งทันทีโอ้ยนี่หัวหาย
อร่อยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่เป็นไร
คนไทยนิยมกินหัวหรือกินตัวเห็ดนะคะ
กินหมดแล้วค่ะ คนไทยกินทั้งหมดเลย
หนูว่าขาเห็ดอร่อย
<laughs> อ่ะ หมดแล้ว นี่ เห็ดที่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่
คุณถือแบบตะแคงเลยคะ อ่า
นี่ไงคะ
มองกล้องด้วย
วันนี้เราได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะ แล้วก็มีเห็ด
อู้สะอาดเอี่ยมมากเลย เดี๋ยวนะจ๊ะ
แยก ต้องแยกค่ะ ไป เสร็จแล้วกดหยุด